สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง วันนี้มาพบกับแม่น้องไอติมลุยสวนเนาะวันนี้เราเข้ามาดูมังคุดอีกวันหนึ่งนะทุกคน วันนี้มังคุดของเราก็ดอกบานพระน้ำแล้วพี่น้อง ก็คือบานแล้ว วันนี้เราจะเข้ามา ดูวิธีทำให้มังคุดผิวมัน ผิวมันเพื่อส่งออก ต่างประเทศ คือว่าประเทศนอกอ่ะ จีนน่ะว่างั้นนะพี่น้องเขาชอบมังคุดผิวมัน วันนี้เราจะทำยังไงให้มังคุดผิวมัน เรามีคนที่เราจะถามดูนั่นก็คือพ่อใหญ่หนวด ตอนนี้เขากำลังพ่นยาอยู่ว่าเขาใส่ยาอะไรเขาพ่นยาอะไรทำไมผิวถึงได้มัน เอ้าแล้วทำไมถึงได้ประเทศนอกเขาถึงต้องการมังคุดผิวมัน เราไปติดตามดูติดตามฟังกันเลยทุกคนแม่น้องไอติมจะไปสอบถามพ่อใหญ่หนวดเขาเพราะว่าทุกวันนี้มังคุดน่ะ ผิวไม่มันน่ะ ประเทศนอกเขาไม่กินนะทุกคน เอ้า มันเป็นยังไงเราไปติดตามชมกันเลยไปเลย วันนี้เราจะมาดูพ่อใหญ่หนวด เขาพ่นยาเขาบอกว่า อยากรู้ว่ามังคุดผิวมันไป เขาทำกันยังไง ช่วงนี้ก็อากาศ สองวันแล้วทุกคนน้ำหมอกน้ำค้างเยอะเนาะ มังคุดจะทำการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าเดี๋ยวจะถามดู อันนี้เขาก็พ่นยาพ่อใหญ่หนวด
โอ้
ขอถามหน่อย
โอ้
อ่าวันนี้ขอรบกวนเวลาพ่อใหญ่หนวดนะทุกคนเดี๋ยวเราก็ไปถามดูว่าวันนี้พ่อใหญ่หนวดเขาว่าเขาจะทำมังคุดให้ผิวมัน เหมือนที่แบบประเทศนอกเขาต้องการน่ะเนาะเขาทำกันยังไง คือ รถพ่นยาทุกคน อ่าวันนี้เราก็จะมาดูมังคุดรุ่นไหนจะต้องทำผิวมันผิวสีมันเพบได้ อ้าวพ่อใหญ่หนวด
นะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
โอั
บ้
ยอ้าวกราบกับคนถือกล้อง
กับเมียครับ <laughs> มาทำอะไรคุณเมีย
<laughs> ก็จะมาถามดูวันนี้พ่อใหญ่หนวดบอกว่าจะทำมังคุดผิวมันใช้อะไรคะเนี่ยถึงได้มันคะใช้น้ำมันหรือเปล่ามาทา
เออปกติเนี่ยใช้น้ำมันหมูมาลูบมันก็มันแล้วครับพี่น้องแต่ทีนี้เราทำอย่างนั้นไม่ได้
<laughs>
ไม่ใช่ว่าจะทำได้เพราะมังคุดเขามีเยอะอ้าวนี่มังคุดเขาออกดอกมาลักษณะเช่นนี้นะครับพี่น้องนี่เห็นไหม เห็นไหม
ตอนนี้ก็ช่วงนี้
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเป็นอย่างนี้แต่ดอกบานที่สวนของเราดอกบานก็มีไปแล้วเยอะแล้วนะครับพี่น้องแต่เราจะเน้นไปที่ไอ้ไอ้นี้ก่อนสำหรับวันนี้จะทำยังไงให้ให้มังคุดอ่าหูเขียวผิวมันเพื่อ อ่า ส่งออกไปประเทศจีนได้ อ่าไม่ใช่ประเทศจีนหรอกครับทางไทยก็เอาเหมือนกันนี่แหละครับทำยังไงให้มันมันพูดง่ายๆอ่าสำหรับวันนี้เราก็จะเติม นี่ครับ เติมตัวนี้ไอ้ตัวนี้มันเป็นยาป้องกันแมลง แต่มันเป็นสองเด้ง อ้าวสองเด้งเราป้องกันแมลงไงเราป้องกันไม่ให้พวกเพลี้ยไฟหรือพวกแมลงมากัดกินไอ้ มังคุดอยู่แถวนี้ เดี๋ยวหูเขาจะหายหูเขาจะแหว่งต้องให้หูเขาอยู่ครบ ไอ้ตัวนี้เราก็เลยใช้ตัวนี้แต่ไอ้ตัวนี้มันได้สองเด้งตรงที่ว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นเป็นน้ำมัน อ่ามันเป็นน้ำมัน น้ำมันถ้าเราพ่นลงไปแล้วโอ
พอแล้วต้องโชว์นานเขาไม่ได้โฆษณาให้หรอ
โอกาสที่เขาจะมันก็ตัวนี้ไม่ได้โฆษณาไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทเขาใดๆทั้งสิ้นเห็นว่ามันดี
อ่า
เลยเอามาใช้
อ่า วันนี้ก็ยกแป๊บเดียวพอ
เออตัวนี้นี่นี่ครับยี่ไอ้ยี่ห้อนี้นะครับ เอส เค นี่แหละครับสเปรย์เพราะมันเป็นสารน้ำมันด้วยป้องกันแมลงอ้าวนี่แหละครับทำให้เขา ผิวมัน อ้าว โบลอน เราจะใส่โบลอนนะช่วงนี้เราต้อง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 การโบลอนนะครับพี่น้องไม่ว่าแต่ทุเรียนหรือมังคุดช่วงที่เขาเป็นดอกเช่นนี้เราต้องการโบลอนเยอะมากไอ้ต้นนี้ดกจริงๆครับพี่น้องเอ๋ยเติมโบลอนเอาเมื่อเติมโบลอนแล้วมีอะไรเคเซียมเอาเคเซียมเราไม่ได้เอามาด้วยมันเป็นกระสอบมันหนัก เราก็ไม่ได้เอามา
นึกว่าจะแบกมา
แต่เราเอาแมกนีเซียมมาเพราะมันเป็นถุงเปล่าเพราะเราใช้ไปหมดแล้วไอ้นี่คือแมกนีเซียม ไอ้สิ่งที่แน่เราหนึ่ง แมกนีเซียม เคเซียมโบรอนแล้วก็ยาป้องกันแมลงอีกเด้งหนึ่งก็คืออ่ายาป้องกันแมลงตัวนั้นเราใช้แบบสเปรย์ที่มีน้ำมันด้วยบางครั้งสมัยแต่ก่อนเขาก็ใช้อ่าพวก อ่าเอาเอาเอาบอกไปตามตรงเลย white oil แต่แล้วทีนี้เรามันก็ลักษณะคล้ายๆกันกับตัวนี้นั่นแหละพี่น้อง ท่านเห็นดอกเขาไหมครับ
ดูดอกบาน
ท่านเห็นดอกไหมครับ ท่านก็จับลงไปนะครับช่วงนี้ท่านก็พ่นไปสัก สองถึงสามครั้งก็ได้ขึ้นอยู่กับปัจจัยหรือเงินในถุงของท่านที่มีแต่ถ้าไม่มีจริงๆเราก็พ่นครั้งเดียวนี่แหละครับพี่น้อง
นี่วันนี้มันมันแตกอ่อนด้วยแล้วพ่อพ่อหนวด
ไหน
เนี่ยเนี่ยแตกอ่อนออกมาเลยเห็นไหมใช่ปะ
นี่เหรอ
เออก็ถือว่าดีเนาะ
ถ้ามันแตกใบอ่อนออกมามันก็ดีสิเพราะใบมันมันกุดมันมันมันขาดไปถ้าเขาแตกใบอ่อนใบไอ้ตัวนี้แหละจะไปคุมพวกอ่ามังคุด
เออเพราะว่า มังคุด
อ้าวนี่ยังไงรุ่นรุ่นรุ่นนี้ อ่ารุ่นนี้มันก็มีดอกนะ บาน
กำลังบานกำลังเยอะเหมือนกันนะทุกคน
มันกำลังบาน เออกำลังบาน
กำลังร่วง
กำลังร่วงเอ้าจะพาไปดูต้นที่เขาบานนะ
มาถึงต้นที่บานแต่ก็ไม่ได้บานเหมือน
ทั้งสังเกตนะดอกเขาบานบานแล้วรุ่นนี้เป็นเป็นรุ่นแรกๆของสวนเรา
เนาะ
อ่าช่วงช่วงบานนะแต่มันมีไอ้พวกรุ่นที่เป็นลูกแล้วก็มีแต่อันนั้นเราไม่รับไม่นับดอกเพราะว่ามันมีน้อยแต่รุ่นนี้เรามีเยอะอยู่ไอ้ที่ดอกบานเนี่ยเรามีเยอะแต่เราวันนี้เราเราก็มันมีไอ้พวกนี้นี่
น้อย
เราก็มาฉีดปุ๋ยฉีดยาเอารุ่นนี้ไปเลย รุ่นนี้ไปเลยควบกันไปเลย ควบกันไป โอ้ดอกมันโตอยู่แต่ใบมังคุดปีนี้ต้นนี้ไม่สวยท่านเห็นดกๆอย่างนี้ท่านอย่าเพิ่งดีใจนะพี่น้อง ท่านอย่าดีใจนะ เพราะใบสังเกตดูใบมังคุดมีน้อยมากใบของเขามีน้อยมากโอกาสที่เขาเขาถูกแดดและลูกเขาจะเป็นกะเป็นกากแล้วลูกเล็กๆเพราะ
ลูกลาย
ลูกลายก็กลายเป็นส่งไปประเทศจีนไม่ได้ต้นนี้ดกก็จริงอยู่แต่คุณภาพหาไม่มีเลย บอกตามตรงบางท่านเห็นแบบนี้ไซโยไซโยไซโยมังคุดดก บอกตามตรงไม่ได้ครับนู่นต้นอย่างงู้น อย่างงู้นน่ะสวยๆน่ะที่มองไปไม่เห็นมังคุดเลยนั่น ไม่เห็นดอกเขาเลยแต่เข้าไปดูใกล้ๆดอกเขาอยู่ข้างในนะมันจะเป็น ได้คุณภาพอย่างมากเลยถ้าเป็นอย่างนี้หมดสิทธิ์ครับพี่น้อง
ก็คือ คือเขามีใบบิดบังเขาไง
อ่าหมดสิทธิ์นี่แหละนี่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 ถ้าเขา เราเราจะมาพ่นยาป้องกันเพี้ยไฟไอ้เพี้ยไฟมันจะมาหลบอยู่ตรงนี้ มาหลบอยู่ตรงนี้อ่าถ้าเห็นเขาดอกบานลักษณะเช่นนี้เราจะป้องกันไม่ให้เพี้ยไฟเขามาหลบเราอัดน้ำเยอะๆหน่อยสักหนึ่งวันแล้วทีนี้ไอ้ดอกเขาก็เยอะไปข้างหลัง
เขาดันไป
ไอ้ เออไอ้ไอ้เพี้ยไฟมันก็มาโอ้ยหลบไม่ได้แล้วเขาก็ไม่เข้ามาหลบไงแต่ถ้าดอกหุบอยู่งี้ เราให้น้ำน้อยดอกมันหุบมันไม่บานเดี๋ยวเพี้ยไฟเขาเขาเข้ามาอยู่ตรงนี้มาทำลายดอกเขาเพราะไอ้ตัวนี้มีดอกก็มีลูกเลยไม่ต้องผสมเกสรเพราะเป็นมังคุดมันเป็นพืชพิเศษตรงที่ว่า ไม่ต้องผสมเกสรมีดอกก็ติดลูกเลยไม่เหมือนพวกผู้ทุเรียนพวกผลไม้อย่างอื่นนี่ไงลูกเขานี่เขาสลัดเกสรไปแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้ นี่จะพาไปดูรุ่นแรกๆของสวนลูกใหญ่ ต้นนี้ดูดูด้วยแล้วเหมือนไม่มีดอกเลยใช่ไหม
ไม่มี
เหมือนไม่มีดอกเลยเอาจะพาเข้ามาข้างใน
ไปเข้าไปเข้าไปเอากุ้มโค้งกุ้มโค้งเอาเอาจอบยิงนกบ้านั่น
บอครับ
เนี่ยว่าจอบยิงนก
เดี๋ยวจะพามาดูมังคุดรุ่นนี้รุ่นแรกๆของสวนเรา
นี่อันนี้คือรุ่นแรก
ท่านสังเกตเห็นไหมครับอ่าผิวผิวเขาสวยนะ เราพยายามให้ ผิวเป็นเช่นนี้แต่ถ้าสวนใดมีมังคุดรุ่นนี้ก็บอกตามตรง อ่าถ้าลงเขามาเปิดรับเขาก็จะทำการสามร้อยหรือสองร้อยก็เป็นไปได้แต่นี้เป็นแค่การคาดเดาเฉยๆนี่รุ่นแรกๆของสวนเราแต่มีไม่เยอะนะครับ มีไม่เยอะ แต่ก็สวยอยู่ ถามว่าต้นนี้ท่านดูดิ ท่านจะมองไม่เห็นดอกนะครับ เราชอบมังคุดเป็นเช่นนี้ท่านจะมองไม่เห็นแล้วแต่ถ้ามาดูใกล้ๆนะ ถ้ามาดูใกล้ๆหนึ่งดอกเราต้องการให้เขาออกมาเป็นเช่นนี้หนึ่งช่อต่อหนึ่งดอกอ้าวหนึ่งช่อต่อหนึ่งดอก หนึ่งช่อต่อหนึ่งดอก หนึ่งช่อต่อหนึ่งดอกนี่นี่เราต้องการให้เขาออกมาเป็นเช่นนี้ มังคุดถึงจะเกิดคุณภาพไม่ใช่ว่าไอ้ดอกนี้ออกมาก็มีไฟเลี้ยวเลี้ยวหนึ่งเลี้ยวสองเลี้ยวสามเลี้ยวสี่ เวลาขี่มอเตอร์ไซค์ไปข้างทางแง้นแง้นแง้นมองไปสวน ตอนเขาดอกบาน เหมือนดอกโป๊ะเซียน ไอ้ต้นนั้นบอกตามตรงว่า เรียบร้อยสู้อย่างนี้ไม่ได้หรอกครับ อ่าสำหรับที่จะให้มังคุดผิวมันก็บอกไปแล้วใช่ไหม
บอกแล้ว
อ่าก็เติมยาเติมปุ๋ยไปอย่างนั้นแหละครับ พี่น้องต่อไปช่วงที่เขาดอกบาน เต็มที่แล้วก็สลัดเกสร มันก็เปลี่ยนสูตรไปอีกสูตรหนึ่ง
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วถ้ารุ่นรุ่นอย่างนี้ก็เปลี่ยนอีกอย่างหนึ่งนะถ้าถ้าถ้ามังคุดรุ่นขนาดนี้เราเติมปุ๋ยขยายลูกได้เลยอัดเต็มที่เลยครับ พี่น้อง
แต่มันมีน้อยไงตัวนี้อ่า
แต่มันมีน้อยเราก็เอารุ่นนี้ดิเป็นหลักไง
อ่ารุ่นที่จะบานรุ่นกำลังจะบานนี่
เราก็ใช้รุ่นนี้เป็นหลัก รุ่นกำลังจะบาน แต่แต่แต่รุ่นที่มันบานและสวนของเรามีเยอะนะก็มีเยอะอยู่เหมือนกัน มันมีตอนนี้มังคุดมีอยู่สามถึงสี่รุ่นเลยปีนี้ มันจะมีช่วงขาดรุ่นอยู่ช่วงหนึ่ง ถ้าใครมีตอนนั้นน่าจะได้ตังค์มันมีช่วงหนึ่ง ช่วงที่
ไม่ได้เงินเหรอได้ตังค์เหรอ
หลังรุ่นนี้หลังรุ่นนี้ หลังรุ่นนี้
ไม่ได้เงินเหรอได้แต่ตังค์
โอ้บางท่านก็เอาเอาไปขายก็ไม่ได้ตังค์ก็มีเขาให้ฝาอ่าน้ำอัดลมมาก็มีให้ใบ
อ่า
พลูใบหมากมาก็มีบางท่าน
อ้าวก็นี่แหละมาถามพ่อใหญ่หนวดเนาะก็
ครับ
ขอขอบคุณมากพ่อใหญ่หนวดที่ให้ความรู้เนาะ
อ๋อ
ว่าพ่อใหญ่หนวดจะได้ไปฉีดยา
เขาก็ทำอย่างนี้เหมือนกันหมดนั่นแหละ
อ้าวเขาทำแต่เขาไม่ได้เขาไม่ได้บอกนะ
บ่
เออเรานี่ยังให้ความรู้แบบปูหมูมาหมาปูว่าป่า
โอ้โห ท่านก็พูดไป
เออ โอ้โหค่าจริงๆทุกคนอันนี้ไม่ไอติมตลกเฉยๆ
บ่
อยากให้มีรอยยิ้มทำงานตอนเช้าสู้ชีวิตตอนเช้า แต่ละคนก็มีหน้าที่ของใครของมัน
บ่
เอาจะทำอะไรนะ
ออกกำลังกายครับ
อ๋อไปอย่ามาซุกข่อยได้อย่ามาซุกมวยข่อยได้เอาขอบคุณพ่อหนวดมากๆวันนี้ค่ะ
เดี๋ยวจะไปไปพ่นยาแล้วนะครับไอ้ที่บอกไปก็บางไอ้ตัวที่บอกไปนี้แต่ละสวนใช้ไม่เหมือนกันนะมันเป็นเทคนิคแต่ละสวนที่ต้องใช้นะครับบางท่านก็ใช้ปุ๋ยอีกแบบหนึ่งบางท่านก็ใช้ปุ๋ยอีกแบบหนึ่งแต่คือว่าแนวทางมันก็มาเดียวกันนั่นแหละแต่เทคนิคที่แตกต่างกันสำหรับวันนี้
จ้า
ขอบคุณครับ
โอ้โห